สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Future นะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปที่สองต่อจากตัวที่แล้วที่เราดูไปหก หกราศีนะฮะ
เป็นคลิปต่อเนื่อง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูต่อนะครับว่าอีกหกราศีจะเป็นอย่างไรนะครับ
นี่
ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ใครที่งงๆอยู่ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วเราดูไปแล้วหกราศีเนาะในช่องของคุณพืช
อ่าช่อง Money Hero นะครับ
อ่าใช่ค่ะ เราดูเกี่ยวกับเรื่องของว่าแต่ละราศีในช่วงปีหกสองเนี่ยค่ะ ควรจะลงทุนในลักษณะแบบไหนบ้าง อันนี้เราก็จะมาต่อกันอีกหกราศีเนาะ คือเริ่มต้นเราไปแล้วคือราศีเมษจนถึงราศีกันนะคะ ตอนนี้ก็จะมาดูราศีตุลกันบ้างอ่า
อืม อ่า
เข้าสู่ราศีตุลค่ะ ต้องบอกว่าชัยโยให้กับราศีตุลนะคะ
อ่ะจริงเหรอ
ใช่เป็นปีที่แบบเฮงมาก
เฮงมาก
เฮงจริงๆ อะไรที่ทำไว้แล้ว จะได้ผลตอบรับที่ดีมาก
อืม
อ่า ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีตุลนะคะ เป็นชาวราศีที่ค่อนข้างจะออมชอม เวลาใครแบบว่ามีอะไรทะเลาะกัน เขาก็จะแบบไกลเกลี่ย เป็นนักที่แบบว่าไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครมาก เพราะนั้นเขาก็จะอยู่ในลักษณะของคนที่แบบ เอ่อ เอานะ เอานะ หยวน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 ประมาณนี้ ว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ลักษณะของราศีตุล
อ่า
ซึ่งในปีนี้ของราศีตุลนะคะ เขาทำอะไรไว้เมื่อปีที่แล้ว หรือว่าเมื่อผ่านมาแล้วอะ อย่างเช่นเคยลงทุนอะไรไหม แล้วมันไม่ work อะ แล้วเขาแบบทิ้งๆมันเอาไว้ไง ปีนี้กลับออกดอกออกผลให้
อ๋อ
work มากค่ะเป็นปีที่เก็บดอกออกผลเหมือนปลูกต้นไม้ทิ้งไว้ แล้วว่าปีนี้เป็นปีที่ได้เก็บกิน
เก็บเกี่ยว
ใช
โอ่เค
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะลงทุนอะไรนะคะ อยากจะให้ศึกษานิดนึง ถึงแม้ว่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างดีก็ตาม แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ การลงทุนมีความเสี่ยง ต้องศึกษาลงทุนอะไร <laughs> มีอะไรบ้าง ไม่รู้ <laughs> เนาะ ก็อาจจะต้องศึกษานิดนึง ถ้ากับมือใหม่อะไรอย่างเงี้ย มาปรึกษาคุณพืชได้นะคะ ให้คำ ให้คำแนะนำได้ สิ่งที่น่าลงทุนสำหรับราศีตุลในช่วงปีนี้
อืม
คือสินค้าที่เกี่ยวกับการนำเข้าส่งออกหรือการลงทุนในต่างประเทศ
อืมชิปปิ้งนำสินค้าเข้ามาขายอะไรอย่างงี้ไหม
อ่า ใช่นำสินค้าเมืองจีน หรือว่าพวก pre-order อะไรอย่างเงี้ย เข้ามาก็สามารถทำได้ หรือว่าจะไปลงทุนเกี่ยวกับการต่างประเทศ มีหุ้นอะไรที่มันหุ้นเกี่ยวกับที่มันไม่ได้อยู่ในเมืองไทย มีไหม
ถ้าเกิดเป็นหุ้นที่ไปลงทุนในต่างประเทศอีกทีหนึ่งอะได้ไหม
ได้ อะไรที่มันเป็นค่า
ได้เหมือนกันนะ
ค่าเงินต่างประเทศเหรอ หรือว่าหุ้น
ก็แบบหุ้นบางตัวไปทำธุรกิจในต่างประเทศออสเตรเลีย
ใน อ๋อได
บราซิลอะไรเงี้ย
้ อันนี้เลิศ สามารถทำได้ใช่ค่ะสามารถทำได้เลย
ดีเลยใช่ไหม อ่า
หรือว่าแบบว่าไปตัวเองไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ย ก็ work เหมือนกัน
เอาเหรอฮะ
ในช่วงใช่ ในช่วง ในช่วงปีนี้ เก็บเกี่ยวได้ดีค่ะ อันนี้ราศีตุลเนาะ
ครับ
อืม ต่อไปค่ะ ราศีพิจิกค่ะ ราศีพิจิกนะคะ ซึ่งราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูงมากออกแนวติดๆ
อือฮึ
แล้วคิดอะไรก็จะคิดนอกกรอบอะ คิดไม่เหมือนคนอื่นเขาอะ จะคิดแบบว่าเธอคิดอย่างนี้ ฉันก็จะไปคิดอีกแบบนึง ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือราศีพิจิก เพราะฉะนั้นการลงทุนการทำอะไรของเขาอะ จะดูแปลก
แปลก
เออ แปลกแต่ก็บางทีใช้ได้นะ
ยกตัวอย่างเช่น
เออไม่รู้เหมือนกันดิ แต่มัน มันก็จะมีความคิดแปลกๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อฮะ
แต่เขาก็ มันก็ work ในลักษณะของเขา เออ ประมาณนี้
แปลกแต่ work
เออ แปลกแต่ work เออ
เออ
แปลกๆเหมือนกันนะคะ ส่วนช่วงในปีนี้ของราศีพิจิกก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย แล้วอยากจะโอบกอดชาวราศีพิจิกเลยว่าคุณสามารถผ่านช่วงเวลาของการแบบเลวร้ายที่สุดในชีวิตหรือว่าช่วงปีที่มันรู้สึกว่าทำไมฉันโดนเหวี่ยงไปทางนั้นที
อืม
โดนเหวี่ยงไปทางนี้ที แต่ปีนี้ค่ะจะเป็นปีที่ดีสำหรับคุณแล้ว หลังจากที่รอคอยมานานแสนนาน เพราะฉะนั้นในปีนี้ถามว่าการลงทุนของชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไง ดาวดีเข้ามาแล้วสามารถเริ่มลงทุนได้
อ่ะ
ศึกษาการลงทุนได้เลยสำหรับคนที่แบบดูมานานแล้วแต่ยังไม่พร้อมสักทีหนึ่ง ปีนี้ลงทุนได้เลยค่ะ ทำได้หลายอย่างมากหลายๆอย่างมากๆเลย เพราะว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเยี่ยม สิบสอง ปีมีหนึ่งครั้ง
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ สิบสองปีมีหนึ่งครั้ง
ก็คือลงทุนใน sector ไหนก็ได้
ได้เลยแต่ว่าศึกษานิดนึงเนาะ เออ แต่ถ้าอยากจะให้ดีนะคะ ลองลงทุนเกี่ยวกับอสังหา
อ๋อ
อ่า เกี่ยวกับที่ดินอสังหานี้ดีเลิศเนาะ เป็นปีที่ค่อนข้างดีมากเลยค่ะสำหรับราศีพิจิก ต่อไปค่ะ นอกจากราศีพิจิกแล้วเรามากันที่ราศีธนู ราศีแห่งคน คนที่แบบรักความก้าวหน้า รักการแบบวางแผนชีวิต
อือฮึ
เป็นนักรบ เป็นนักต่อสู้ แล้วก็เขาจะมองไม่ได้แบบว่าแค่ปีนี้ปีหน้านะของชาวราศีธนู เขาจะมองไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี ฉันจะเป็นยังไง ฉันจะต้องลงทุนขนาดไหน
อ๋อเป็นแบบ
เพื่อจะเติบโตได้
นักลงทุนระยะยาว
อ๋อประมาณนั้นใช่ค่ะ
ใช่ไหม
เขาจะวางแผนชีวิตได้ดีสำหรับราศีธนูนะคะ ราศีเนี้ยอาจจะต้องระวังในปีนี้สักนิดนึง เพราะว่าราศีนี้จะมีปัญหาต่างๆเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะในช่วงปีนี้อาจจะปวดหัวนิดนึง
อืม
จะลงทุนอะไรคิดให้ดีๆนะคะ ดาวที่เข้ามานำความเครียดมาให้กับเราค่อนข้างเยอะ ต้องศึกษาให้ดีๆ แล้วก็แบ่งการลงทุนแบบว่าต้องรับความเสี่ยงให้ได้อะ
อ่าก็คือจะต้องประเมินความเสี่ยงของตัวเองให้ดีๆนะครับ
เออ อืม
รับความเสี่ยงได้ห้าเปอร์เซ็นต์คือห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆนะไม่ใช่แบบว่าบางคนจะแบบคือตัวเองอะรับความเสี่ยงได้น้อยแต่ชอบประเมินว่าตัวเองรับความเสี่ยงได้เยอะๆอ่าแต่พอขาดทุนจริงๆอะรับไม่ได้ไง
อืมอืมอืม อ๋อเหรอ ช็อกมีแบบ
<laughs> ใช่
อึ้ง
คือคือเจอเยอะมากอ่าคนที่เข้ามาถามนี่เยอะมาก
โอ
คือ้ คืออ่าที่ตัวเองบอกว่ารับความเสี่ยงได้มากเพราะว่าอยากที่จะกำไรเยอะๆไง
อ่าพอเห็นกำไรแล้วรู้สึก
อ่าก็คือ
ต้องแบบว่าเป็นเล่นเล่นกับความโลภความกิเลสนิดนึง
ลง ลงกับอะไรที่มันเสี่ยงได้เยอะๆแต่พอถึงเวลามันผิดขาจริงๆแล้วมันขาดทุนเนี่ยคือกลับรับไม่ได้ไง
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องประเมินตัวเองดีๆนะครับว่าสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่
อืมอืม อืมอืมอืมคุณพูดเจอคุณพูดเจอมาเยอะใช่ไหมแล้วเราต้องบำบัดยังไงแบบนี้เออต้องมันแบบนักเรียนที่มาเรียนเรารู้สึกแบบ
อืม คือ เจอเยอะ คือ คือต้องต้อง save ตัวเองให้ดีจริงๆครับเช่นแบบว่าถ้าเกิดอ่าเงินหนึ่งล้านสมมตินะ
อืม
ยอมเสียได้เท่าไหร่อ่ะเงินหนึ่งล้านยอมเสียหนึ่งแสนแล้วรู้สึกแบบยังโอเคอยู่ก็แสดงว่าคุณรับความเสี่ยงได้แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อื
นึกออกไหมแต่ถ้าเกิดเฮ้ยเสียห้าพันฉันก็ไม่โอเคแล้วอ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ต้องไปลงทุนกับทรัพย์สินที่แบบแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลย
ม <laughs> ยังไงก็ต้องได้ดอกยังไงก็ต้อง
ใช่
ไอ้นี่อ๋อ
คือแบบ เสียไป ห้าพันหมื่นหนึ่งก็อ่าเหงื่อตกแล้วอะไรเงี้ยอ่าก็อาจจะแบบ
อ่าเออเออ
เงินฝากครับผม ฝากแบงก์พันธบัตรอะไรเงี้ยพวกที่แบบความเสี่ยงน้อยๆอันนี้แนะนำจริงๆนะ
อ่า
ให้กับถูกกับจริตของการลงทุนของของแต่ละคนใช่
ของแต่ละคนเนาะพิจารณาตัวเองดูดีๆลองคำนวณเขาจะมีการให้คำนวณก่อน
ใช่ครับ
การลงทุนใช่ไหมคะ
จะมีอยู่แล้วครับ
อ๋อโอเคอันนี้ฝากเอาไว้ละกันอ่ะคราวนี้ มาถึงราศีมังกรกันบ้างนะคะราศีมังกรราศีแห่งความอดทน
อืม
ทุ่มเทเอาจริงเอาจังนะคะราศีนี้จะลดความอ้วนได้เร็วกว่าคนอื่น
จริงเหรอ
เออเขามีวินัยแล้วเขาจะมีความรู้สึกอึดถึกทนเขาจะแบบว่าฉันต้องมุ่งมั่นฉันต้องทำให้ได้ฉันจะทุ่มเทพรุ่งนี้ถึงแม้ฉันจะตื่นไม่ไหวฉันก็ต้องลากตัวเองไปให้ได้
จริงไหม อ๋อ อ๋อ
อันเนี้ยเออมีมีวินัยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้มีวินัยอย่างเดียวมีความอดทนด้วย
มังกร
เอออันนี้จะจะรู้สึกเก่งกับการลงทุนไหมคะถ้าสมมุติแบบว่าเฮ้ยมันลงมาแล้วอะมันแดงแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยอดทนไว้อดทนไว้
อืม ดี จริงๆจริงๆชอบนะสำหรับ อ่านักลงทุนที่มีวินัย
เออเออเออ
นะครับคือ ถึงเวลา cut loss ต้อง cut
อืม
ถึงเวลาปล่อย run profit ต้องปล่อยมัน run profit อะไรเงี้ย
อ
คือจะได้กำไรืก็ได้กำไรเยอะๆไปเลยนะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยบวกแล้วเขียวแล้วรีบขายเลยดีกว่าเอาเงินเข้ากระเป๋า
ม อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยหรือว่าแบบ แดงถึงเวลาที่มันจะต้อง cut แล้วไม่ไม่ cut ปล่อยมันออกไปอ่าเพราะฉะนั้นคนที่จะได้กำไรจากตลาดทุนจริงๆเนี่ยนะ
อ๋อ อืมอืม
คือคนที่มีวินัย
อ
เพืราะฉะนั้นเฮ้ยราราศีนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยอ่าราศีมังกรใช่ไหม
ม เดี๋ยวต่อไปนี้นะคะใครจะมาศึกษาการลงทุนกับคุณพืชอาจจะต้องตรวจดวงชะตาตัวเองก่อนว่าอยู่ราศีไหนคุณพืชจะได้แบบว่า
แนะนำได้ถูก
เขาเรียกว่าแนะนำได้ถูกคุณมีวินัยไหมคุณแบบว่าอย่างไปเจอราศีกรกฎปุ๊บอาจจะต้องแบบว่า นิดนึงไม่เป็นไรนะคุณอะไรอย่างเงี้ยราศีกรกฎจะอ่อนไหวนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเจ้าน้ำตาแต่พอราศีนี้เอาลงไป
อ่า โอเค
สู้สู้อดทนอีกหน่อยนึงอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะมาดูกันว่าปีนี้เป็นยังไงปีนี้การลงทุนของราศีมังกรนะคะมีเกณฑ์จะโดนหลอก
เฮ้ย
อืมอันนี้น่ากลัวเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรหรือว่าการไปร่วมลงทุนกับใครในช่วงปีนี้ขอให้ดูให้ดีๆศึกษาให้รอบคอบก่อนว่ามันใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเราเซ็นสัญญาอะไรในช่วงปีนี้ค่ะอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงอ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอ่านอีกแต่ในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีในช่วงปีนี้จะมีโชคลาภอะไรดีๆเข้ามากู้ซื้อรถกู้ซื้อบ้านก็มีโอกาสที่จะได้
อ่า อืม
อ่าอันนี้ราศีมังกรนะคะ
โอเค งั้น ต้องระวังนะฮะการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนที่มันสูงสูงเยอะๆสูงเว่อร์ๆ
อืม อืม
ใช่ไหมต้อง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า
สิบเปอร์เซ็นต์นี้ถือว่าถูกสูง
โคตรเยอะ
เยอะใช่ไหม
คือ สิบเปอร์เซ็นต์แบบอ่าแบบฟันธงอ่ะบางคนจะมาแบบ
ต้องได้สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อ่าได้สิบเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดลงทุนกับเราในหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังไว้เลยว่าคุณอาจจะโดนหลอก
อ๋อ อ๋อ
อืม
อ่านิดนึงนะคะ ศึกษากันก่อน คราวนี้มาถึงราศีกุมกันบ้าง ราศีกุมนี้เก่งมากเรื่องการเงินค่ะนางจะแบบค่อนข้างเก่ง
อ๋อนะฮะ
แล้วก็มีหัวด้านนี้ เป็นคนที่แบบเก่งเรื่องการลงทุนน่ะ ค้าขายนางก็เก่ง มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีมีเซนส์ด้านเนี้ย
อือฮึ
หรือมีความเฉลียวฉลาดคล่องแคล่วในด้านของการลงทุน เพราะฉะนั้นนะคะ ราศีเนี้ยก็สามารถที่จะกอบโกยแล้วก็มีโชคเข้ามาเรื่อยๆในชีวิต อ่า ใครที่อยู่ราศีกุมนี้ก็ค่อนข้างจะโชคดีนิดนึง มีโชคมีลาภเข้ามา
อืม
แต่ถามว่าในปีนี้เป็นยังไงนะคะ ปีนี้การเงินดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับสาวราศีกุมนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงโชคเก็งกำไรต่างๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้มาด้วย
อ๋อแบบหลับตาจิ้มหุ้นเลยใช่ไหม
โอ้ แปลกเนาะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับการสิ่งเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสได้ในช่วงปีนี้
อ๋อ
แต่จริงๆชีวิตเขาก็จะเป็นประมาณนี้อยู่แล้วนะสำหรับราศีกุม
ชอบเสี่ยง
อืม ชอบเสี่ยงชอบลงทุนชอบค้าขายแล้วก็ได้
แล้วก็ แล้วก็ชอบได้ด้วย อ๋อเจ๋งว่ะ
แปลกๆมานะคะ อันนี้ราศีกุมเนาะ อ่า มาถึงราศีสุดท้ายกันบ้างรอมานานนะคะ นั่งรอมานานมากแล้ว ราศีมีนค่ะ นี่ ราศีมีนจะเป็นนักสอน จะเป็นครูชอบสอนชอบ
อือฮึ
พอฉันรู้อะไรมาฉันอยากถ่ายทอดจังเลย ฉันแบบเขาเรียกว่าเป็นคนเป็นผู้ให้
อืม
เอออยากบอกอยากถ่ายทอดให้แก่คนอื่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าคนราศีมีนส่วนใหญ่จะเป็นแบบมีเป็นอาจารย์เยอะ มีเป็นแบบว่าเออบอกนักเรียนเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
นี่อันนี้คือราศีมีน การลงทุนของราศีมีนในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ การลงทุนในช่วงนี้ต้องบอกว่าสามารถทำได้หลายทิศทางเป็นปีที่ค่อนข้างโอเคมาก ยิ่งเกี่ยวกับการส่งออกการต่างประเทศที่ดินอสังหานะคะ หรือว่าสินค้าเกษตรก็ได้ด้วย เฮ้ยนี่จับหลายอย่างมากเลยนะ
อ๋อ
ทำได้หลายอย่างเลยค่ะเออ
เออดีดีดี
ดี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  ก็สามารถทำได้ในช่วงปีนี้ แต่ว่าการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอีกอย่างหนึ่งเรื่องของสุขภาพก็ดี
อืม
อ่า สุขภาพนี่แตกแขนงไปได้หลายอย่างเลยเนาะ เรื่องของการกินก็ได้ อาหารคลีน อาหารเกี่ยวกับการบำรุงสุขภาพอย่างนี้ก็ได้ โรงพยาบาลก็ได้
อ๋อ
ยาก็ได้
เออดีครับ
เออทำได้หลายอย่างอะ อันนี้ชอบไหมลูกศิษย์แบบนี้ที่จะมาเรียนคอร์สของเรา
ดี
<laughs> สามารถแนะนำได้หลายตัวนะคะ
<laughs> ใช่แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ด้วยเอาไปสอนคนอื่นได้ใช่ไหมเออหรือไม่ทำยูทูบเบอร์ก็ได้นะจริงๆเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋อ เออจริงให้ความรู้
ใช่เพราะว่าสามารถไปได้ทุกแขนงเลยทำเกษตรก็ได้ใช่ไหมก็ทำเป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้มาสอนก็ได้ใช่ไหม
เออเออเออ เออใช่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 
แล้วก็เป็นครูอยู่แล้วแบบชอบที่จะแบบสอนแนะนำวิธีนั่นนู่นนี่ผมว่าเหมาะเหมาะ
เออ ถ้านางสามารถส่งออกได้นางก็สามารถสอนลูกศิษย์นำเข้าส่งออกได้
อ๋อเออใช่ใช่เออดีว่ะ
เออทำได้หลายอย่างอ่ะ เออ นางเก่งนะเนี่ยราศีมีนเนาะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อันนี้หมดไปหกราศีสุดท้ายแล้ว
<laughs> ครับ
ใช่กับในช่วงปีนี้ลองไปพิจารณาดูละกันเนาะแต่ถ้าใครยังไม่มั่นใจในเรื่องของการลงทุนนะคะ วันนี้วันนี้มาดูดวงกับฝนละดูแล้วว่าคร่าวๆเป็นยังไง แต่ถ้าไม่มั่นใจปรึกษาคุณพืชอีกทีหนึ่ง
ครับ
คุณพืชจะมีวิธีการ ดูให้ได้ว่าต้องช่องทางไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าได้ครับก็จะมีตัว ไลน์ แอด ให้นะครับก็ในสามารถเข้าไปติดตามที่ช่องได้
อ๋อ
แล้วก็ใครที่สนใจในเรื่องของการดูดวงนะครับ คือด้านอื่นๆความรักการงานนั่นนู่นนี่ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะฮะ แล้วก็
ใช่ดูว่าปีหน้าใครที่แบบจะมีคู่เข้ามาใหม่เออ
ใช่ไหมเออ
หรือว่าฉันจะต้องขึ้นคานรอต่อไป <laughs> ก็สามารถติดตามได้ที่ Fon Future นะคะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของการลงทุนติดตามได้ที่
The Money Hero ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
ค่ะ
เช่นเคยนะครับ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของพวกเราทั้งสองคนนะครับ
ใช่
เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ
ค่ะ
จากทางช่องของพวกเราครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย